โมงเย็น
โอเคจ้ะ
โอเคงั้นเอาแค่สี่นโยบาย
สี่เรื่องหลัก
ใช่สี่เรื่องหลักที่
ใช่สี่เรื่องหลัก
ที่ท่านนายกได้เคยสัมภาษณ์และเคยพูดเอาไว้
ใช่ใช่แล้วก็
เนาะ
เมื่อวานนี้
ดราม่าหน่อยหนึ่ง
เรื่องเต้เพิ่งมาเรื่องหนู
มันทำมัน สักหน่อย
เดี๋ยวขอนึกประเด็นนี้ก่อนนะ
ใช่ เมื่อวาน
เล่า
มันดราม่าพัก
ใช่ใช่
ที่ลิซ่าเขาออกมาพูดว่านายก
เขาออกมาโต้ไง
เออไอลีมันออกมาตีอยู่เนี่ย
พูดอย่างนี้มันไม่เหมาะสม อย่าใช้ความเก่าเกมทางการเมืองมาฉวยผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ฉวยผลประโยชน์
คือ อยากให้พี่แนนพูดว่า
เราไม่ได้ฉวยผลประโยชน์เออแต่ว่า
โฆษกอะ มองเรื่องนี้ยังไงว่า
อืม เพราะไอลีมันออกมาพูดไง
เริ่ม เริ่มไลฟ์แล้วนะเริ่มไลฟ์แล้ว
เอาเริ่มแล้ว
อืม
มันเป็นจังหวะ
จังหวะพอดี
มันเป็นจังหวะโบ๊ะบะ
มันเป็นจังหวะ เอายังไงดีเดี๋ยวก่อนมันต้องคิดคำก่อนดิเป็นจังหวะ
แล้ว ก็ เจ้าตัวเขาออกมาชี้แจงแล้วออกมาบอกว่ายังไงเลือกเขา ก็เขาก็ต้องเลือกเท้งอยู่แล้ว บทเป็นนายกอะไรอย่างเงี้ย
บอกบางเหลือเกิน
เราอะไร
ต้องถ่ายคลิปไหม
เดี๋ยวเขาถ่าย
เดี๋ยวก่อนนะขอท่องให้มันติดปากเลยทั้งที่จริงแล้วเป็นคนทำแคมเปญแล้วยังท่องไม่ติดปากเลย
แล้วก็เดี๋ยวน้องจะถามเพิ่มที่ว่าตอนนี้สองนโยบายหลักก็คือนโยบายเศรษฐกิจกับนโยบายเรื่องความมั่นคงประชาชนจับตาอยู่เนี่ยหลังจากที่แถลงนโยบายกับสภาแล้วเนี่ยจะเริ่มผลักดันได้หรือเปล่า เอามาเอา
ช่วงนี้ฉันเปิด TikTok ฉันเหนื่อยมากโอ้โห fake news ปล่อยกันโอ้โหปล่อยกันสนุกเหลือเกิน
เธอต้องสู้กับ I.O. ในช่วงเนี้ย
โอ้โห fake news ปล่อยกันสนุกเหลือเกินฉันน่ะโอ้โหสนุกเหลือเกิน
I.O. หนักมาก
อ่ะ
พร้อมยัง
เดี๋ยวขอภาพนิ่ง
เมื่อกี้ภาพนิ่ง
บางทุกคน
บางทุกคน
ภาพนิ่งเลยคือช่องวันเต็มๆเลยครับ
ภาพนิ่งคือภาพช่องวัน
อย่าเล่นแต่ละ
สักครู่นะคะ
แต่เอาเล่น
สองสาม
ภาพนิ่งคือภาพพี่พีทเนี่ย
เรียงเข้ามาครับผม
ไฟนะหน้าแบบสว่าง
ใช่แต่ตาบอด
เอาไปยิบ ยิบได้แล้ว
โอเคค่ะ
มา
โอเค พร้อมครับ
โอเคค่ะ
ครับโฆษกครับอยากให้พูดถึง4นโยบายที่ ท่านอนุทินจะแถลงต่อสภาครับหลักๆมีอะไรบ้างอยากให้ช่วยสรุปนิดนึง
ก็หลักๆตามที่ท่านนายกได้ หนึ่งก็คือได้เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะแล้วก็เมื่อช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยทางพรรคเราก็ได้ออกเป็นแคมเปญในการที่จะโปรยว่า สี่เดือนนี้กับ4ภารกิจหลักของรัฐบาลอนุทินเนี่ยท่านจะเดินหน้าในรูปแบบไหนอย่างไรนะคะ4ภารกิจหลักเนี่ยที่ทางท่านนายกได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยก็เรื่องแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องที่2ในความมั่นคงของประเทศเรื่องที่3นี่ก็คือเป็นเรื่องของ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง
ภัย
ภัยพิบัติ
ภัยพิบัติแล้วก็เป็นเรื่องของภัยสังคม
อืม
นะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
สี่ในสี่นโยบายนี้มีอะไรที่ต้องผลักดันเร่งด่วนไหมฮะ
เร่งด่วน จริงๆต้องพูดกันตามตรงนะคะว่า สี่ภารกิจหลักเนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนทั้งสิ้นเลยแต่ถ้าจะเอาให้พี่น้องประชาชนจับตามากที่สุดในช่วงนี้ก็คงจะเป็น2เรื่องหลักก็คือเป็นเรื่องของภัยเศรษฐกิจกับภัยความมั่นคงนะคะเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยแน่นอนแหละ ขณะนี้เนี่ยก็มี ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือมีข้อเรียกร้องแล้วก็มีข้อเสนอแนะต่างๆมากมายเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยทางในส่วนของบุคลากรของพรรคภูมิใจไทยเองหรือว่าแม้กระทั่ง ท่านรัฐมนตรีหรือว่าท่านผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะก็ได้ออกมาโปรยแล้วหนึ่งนโยบายหลักๆที่คาดว่า น่าจะทำหลังจากการที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายก็คือโครงการคนละครึ่งแต่โครงการของท่านนายกเนี่ยจะเป็นโครงการคนละครึ่ง plus นะคะซึ่งก็มีเนื้อหาใกล้ๆเคียงกับที่ได้มีการโปรยเอาไว้นะคะแต่ทีนี้เนื้อหาหลักๆรายละเอียดหลักๆหลักเกณฑ์ทั้งหมดเนี่ยก็ขอให้ทางท่านนายกได้แถลงนโยบายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ รอให้ทางกระทรวงการคลังเนี่ย ได้ประชุมกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วหลักเกณฑ์หลักๆเลยเอาแบบให้ตรงตาม 100% เลยเนี่ยจะมีอย่างไรบ้างในส่วนของทั้งผู้ใช้เองและผู้ประกอบการเองทั้งหมดนะคะอันนี้คือเรื่องของภัยเศรษฐกิจนะคะทีนี้ในส่วนของเรื่องของภัยความมั่นคงแน่นอนแหละค่ะเรื่องความมั่นคงของประเทศนั้นเนี่ยท่านนายกก็ได้เน้นย้ำจริงๆได้เน้นย้ำตั้งแต่สมัยที่ท่านเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้วนะคะในประเด็นนี้ก็คือว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามการรักษาอธิปไตยของชาติแล้วก็ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยต้องมาก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็สิ่งที่ได้เห็นชัดที่สุดเนี่ยท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์มาอยู่ตลอดนะคะว่าปัญหาตามตลอดข้อพิพาทตลอดแนวชายแดนระหว่างไทยกัมพูชานั้นเนี่ยแน่นอนละค่ะขณะนี้ยังอยู่ในช่วงของกฎอัยการศึก ในบริเวณนั้นเนี่ยท่านนายกก็ได้บอกว่าต้องให้ฝ่ายความมั่นคงเป็นผู้ดูแลและเป็นผู้ตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของประเทศอยู่แล้วนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะอย่างไรมีภารกิจไหนก็ตามแต่เนี่ยทางรัฐบาลก็จะคอยสนับสนุนภารกิจนั้นเพื่อให้พี่น้องได้ต้องบอกว่าอยู่อย่างสงบและเป็นสุขค่ะ
อย่างเรื่องปัญหาชายแดนตอนนี้เนี่ยทางชายแดนทางฝั่งของจังหวัดอุบลเริ่มที่มันจะคุกรุ่นขึ้นมาอีกแล้วชาวบ้านเนี่ยอาจจะต้องมีการเตรียมพร้อมเตรียมอพยพอีกมันก็น่าจะกระทบกับในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่เศรษฐกิจตรงนี้ภูมิใจไทยจะดูแลตรงเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
คือในส่วนเรื่องแรกค่ะเรื่องนี้จะ ต้องแยกเป็น2ส่วนนะคะคือมันจะเข้ามาในเนื้อหาอยู่2เรื่องก็คือเรื่องแรกคือความมั่นคงกับเรื่อง2เป็นเรื่องของภัยทีนี้ในเรื่องของความมั่นคงแน่นอนล่ะค่ะก็ต้องเป็นการตัดสินใจหน้างานของทางฝ่ายความมั่นคงคือทางทหารที่อยู่หน้างานว่า ที่สุดแล้วเนี่ยคำสั่งที่จะส่งตรงไปหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องเตรียมการอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามแต่ค่ะจากเหตุการณ์เมื่อ2 เดือนที่แล้วเนี่ย ก็ทำให้ในหน่วยงานในพื้นที่นะคะท้องถิ่นต่างๆเนี่ยเขาก็เตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าในขณะนี้เนี่ย ต้องบอกว่าข่าวจริงข่าวลวง หรือว่าข่าวที่ไม่ตรงกับข้อมูลเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรที่อยู่ในโลกโซเชียลนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่เนี่ย ในประเด็นของเตรียมการอพยพของพี่น้องเนี่ยก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งก็คือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีประสบการณ์แล้วและส่วนที่2เนี่ยเป็นส่วนที่เน้นย้ำของท่านนายกอยู่แล้วค่ะว่าการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยจะต้องมาอันดับหนึ่งแล้วก็ต้องดีที่สุดนะคะเพราะว่าหนึ่งเราเคยมีบทเรียนแล้วว่าการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็การให้ความปลอดภัยและก็การให้ความมั่นใจกับพี่น้องในโซนนั้นๆนะคะ
ท่านคะอย่างการอภิปรายของฝ่ายค้านพรรคประชาชนก็ยังคงทวงถามเรื่องของการทำตามสัญญา MOA ค่ะว่าจะต้องมีการ ประกาศไทม์ไลน์ที่ชัดเจนในการยุบสภาแล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะรวมถึงอย่างทางพรรคเพื่อไทยเองก็ตั้งยุทธศาสตร์ในการอภิปรายว่า4คดี4เดือนยุบคดี4หายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่าน
ในประเด็นแรกของประเด็นเรื่องของ MOA ที่ทางพรรคประชาชนได้พูดเอาไว้นะคะคือในขณะนี้เนี่ยถ้าได้ติดตามข่าวของท่านนายกเนี่ยท่านนายกก็ชัดเจนในประเด็นนี้มาตลอดแม้กระทั่งไทม์ไลน์ ทำงานตั้งแต่วันแรกก็คือหลังจากวันที่แถลงนโยบายไปจนถึงวันยุบสภาจริงๆท่านนายกได้สัมภาษณ์ไปเมื่อสัก 2-3 วันที่แล้วนะคะว่าไทม์ไลน์ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าเป็นตรงไปตามไทม์ไลน์คือปลายเดือนมกราคมอันนี้ก็คือที่ชัดเจนในส่วนของท่านนายกนะคะในเรื่องของ MOA ทีนี้ในเรื่องส่วนของการอภิปราย ในวันแถลงนโยบายนั้นก็แน่นอนล่ะค่ะ แต่ละพรรคการเมืองก็ต้องเตรียมผู้ที่จะอภิปรายส่วนเนื้อหานั้นน่ะเราก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงค่ะว่าจะเป็นวาทกรรมหรือว่าจะเป็นข้อมูลที่ชัดเจน และอีกอย่างหนึ่งค่ะวัน 29-30 เนี่ยเป็นวันแถลงนโยบาย นะเพราะนั้นการแถลงนโยบายเนี่ยก็คงต้องอยู่ในขอบเขตเนื้อหาว่าท่านนายกได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาอย่างไรแล้วก็สมาชิกเองเนี่ยในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย แล้วก็สมาชิกรัฐสภาทั้งหมดนะคะมีความเห็นต่อนโยบายอย่างไรนะคะส่วนในเรื่องเนื้อหาอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแถลงนโยบายก็ต้องมองค่ะว่า มันเข้ากับวาระของการประชุมสภาหรือเปล่าหรือว่าท่านจะรออีกนิดนึงเพราะยังไงท่านก็ประกาศอยู่แล้วว่าท่านจะไปยื่นไม่ไว้วางใจนะคะ
แต่ก็จะมีการหยิบยกเรื่องคดีที่ดินเขากระโดงรวมถึงหัวสวมาอภิปรายรวมถึงเรื่องของคุณสมบัติของรัฐมนตรีที่บางพรรคบางคนมองว่ามีการแต่งตั้งที่ไม่เหมาะสมด้วยค่ะ
อันนี้ก็ตรงสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องดูที่เนื้อหานะคะว่าจะอภิปรายอย่างไรแบบไหนแต่ก็มั่นใจค่ะมั่นใจว่าในทุกการอภิปรายเนี่ยท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถตอบได้ทุกคำถามอยู่แล้วค่ะ
อย่างเรื่องที่ของพรรคเพื่อไทยออกมาว่าสสรฉบับพรรคภูมิใจไทยไม่มีประชาชนอยู่ในสมการเลยอยากให้พรรคประชาชนเขาคิดทบทวนเรื่องนี้ทางฝั่งภูมิใจไทยชี้แจงเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
คำว่าไม่มีภาคประชาชนอยู่ในสมการเหรอคะจริงๆก็ต้องบอกว่าอ่านละเอียด ทุกตัวอักษรที่ทางพรรคภูมิใจไทยได้เสนอไปไหมเพราะว่าที่หลักๆและที่สำคัญที่สุดค่ะว่าในส่วนของที่มาสสรเราก็เปิดโอกาสให้ ผู้แทนในแต่ละจังหวัดก็คือใครสนใจอยากจะสมัคร สามารถมาสมัครเพื่อเป็นตัวแทนของจังหวัดของท่านได้ซึ่งทั้งหมดก็77จังหวัดก็ทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะคือจริงๆจะบอกว่า ไม่ให้นี่ก็ ไม่น่าใช่นะคะเพราะเราเปิดโอกาสให้ทุกคนที่มีความคิดมีความสามารถแล้วก็พร้อมที่จะมาทำงานในส่วนของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมาสมัครเป็นตัวแทนมาสมัครเป็นสสรได้ประจำจังหวัดของท่านนะคะ
คือยืนยันว่ายังไงประชาชนก็มีส่วนร่วมในสสร
ถูกต้องค่ะก็จะชัดเจนนะคะว่าเราก็ให้ประชาชนมาสมัครสสรโดยตรงอยู่แล้วอะค่ะ
แต่ว่าไม่มีการเลือกตั้งเขาก็มองว่าอาจจะไม่เป็นการยึดโยงกับประชาชนที่จะส่งตัวแทนของตัวเองเข้าร่วมอะค่ะท่าน
จริงๆถ้าจะบอกว่าการเลือกตั้งคือการเป็นตัวแทนทั้งหมด ก็คงไม่สามารถพูดได้ขนาดนั้นเต็มปากนะครับสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกค่ะว่าทุกๆคนเป็นตัวแทนของประชาชนแล้วไม่ได้หมายความว่าใครคนใดคนหนึ่ง ได้มาเป็นสสรแล้วจะไม่ฟังเสียงใครเพราะทุกคนก็ถือว่าเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งเหมือนกันที่ต้องใช้ชีวิตใช้ดำเนินชีวิตทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะคะ
เรื่องของการลงพื้นที่เมื่อวานค่ะที่ท่านนายกเชิญสสพรรคประชาชนขึ้นเวทีทีนี้หลังจากนั้นมันมีดราม่าอย่างทางพรรคประชาชนเองก็มองว่าเป็นการเหมือนฉวยโอกาสหรือว่าไม่เหมาะสมที่พูดแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะจะชี้แจงตรงนี้ยังไงอะค่ะ
จริงๆถ้าจะเข้าใจในเจตนาของท่านหัวหน้าในเมื่อวานนี้นะคะที่ท่านได้เดินทางไป ดูแลพี่น้องประชาชนที่น้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็จะบอกว่าตรงนั้นเนี่ย ถ้าดิฉันจำไม่ผิดน่าจะเป็นอำเภอบางบานใช่ไหมคะน่าจะเป็นเขตของท่านสส ท่านสเต้อยู่แล้วนะคะจริงๆก็ไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านั้นนะคะคือหนึ่งก็คือว่าเป็นจังหวะการพบปะของพี่น้องประชาชนแน่นอนล่ะค่ะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนๆเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นการขึ้นเวทีของ 2-3 พรรคการเมืองด้วยซ้ำแต่วันนั้นเนี่ยก็ถือว่าท่านนายกก็เปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถได้ขึ้นบนเวทีได้เพื่อพบปะพี่น้องประชาชนโดยที่ว่าไม่ใช่มาบอกว่าอยู่พื้นที่ใครแล้วก็ไม่ได้เชิญใครมาเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นการเรื่องของการพูดคุยกันบนเวทีนะคะ
ไม่ใช่เป็นการเก๋าเกมฉวยโอกาสทางการเมืองในการที่จะ หาเสียงด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จริงๆก็คือว่าถ้ารู้จักท่านนายกดีเนี่ยน่าจะรู้ค่ะว่าคือแบบนี้ท่านไม่เอามาเป็นประเด็นอยู่แล้วแล้วก็ท่านไม่เล่นอยู่แล้วนะคะเพราะว่าถ้าจะบอกว่าเราเก๋าเกมถ้าจะบอกว่ามาเป็นประเด็นการเมือง ง่ายที่สุดค่ะเราก็จะบนเวทีก็จะมีแต่บุคลากรพรรคภูมิใจไทยล้วนๆถ้าจะบอกว่าเราจะเล่นการเมืองนะคะเราก็จะไม่เชิญใครบนเวทีเพื่อให้เป็นประเด็นแน่นอนอยู่แล้วแต่นี่เราก็ใจกว้างค่ะเราเชิญทุกๆท่าน ขึ้นมาบนเวทีเราให้เกียรติทุกคนที่อยู่ณที่ตรงนั้นแล้วก็มา โชว์ตัวให้พี่น้องประชาชนเห็นว่ามีใครมาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ในการดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ
ล่าสุดดุสิตโพลเขาออกมาว่าเขาอาจจะหมดหวังกับรัฐบาลที่แล้วและก็เริ่มที่จะมีหวังกับรัฐบาลใหม่ตรงนี้ครับ
ก็นี่ถือว่าเป็นแรงกดดัน อีกทางหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่า เราเนี่ยต้องบอกว่าระยะเวลาที่ทาง รัฐบาลของท่านอนุทินเนี่ยมีเวลา4 เดือนในการทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะเพื่อหนึ่งให้ตรงคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ว่า4 เดือนนี้ท่านจะทำหน้าที่อย่างไรบ้างแล้วก็2ก็คือว่าเรื่องหลักๆที่ทางท่านนายกได้พูดเอาไว้เนี่ยก็ค่อนข้างเป็น เป็นปัญหาใหญ่และบางเรื่องก็เป็นปัญหาต้องบอกว่าเป็นปัญหาเรื้อรังมาพอสมควรแต่สิ่งที่มั่นใจสุดท่านนายกเนี่ยท่านตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศให้ดีที่สุดและให้เห็นผลไวที่สุดค่ะอันนี้คือต้องบอกว่าอาจจะเป็นดัชนีชี้วัดที่ทำให้ท่านนายกได้มีพลังมากขึ้นนะคะในการทำงานค่ะ
ค่ะขอกลับไปที่แถลงนโยบายครั้งหนึ่งคือท่านนายกบอกเองว่าจะเป็นผู้แถลงทั้งหมดแล้วทีเนี้ยค่ะทางพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยมีการจัดตั้งองครักษ์พิทักษ์นายกไหมคะเพราะว่าเหมือนทางฝ่ายค้านเองเนี่ยก็พยายามที่จะเขย่า
ท่านโฆษก
ให้มากที่สุด
ก็ต้องบอกนะคะว่าคงไม่ใช่เรื่องของการเป็นองครักษ์พิทักษ์นายกอะไรนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าอย่างที่บอกไว้ตอนแรกค่ะว่าการแถลงนโยบายเนี่ยเป็นเรื่องของท่านสมาชิกรัฐสภาในการที่จะมีความเห็นออกความเห็นซึ่งแน่นอนนะคะทุกอย่างอยู่ในกรอบตามวาระของการแถลงนโยบายส่วนถ้าจะเรียกว่าองครักษ์พิทักษ์นายกก็คงไม่ใช่ค่ะเพราะว่า เราก็คือต้องดูหนึ่งในเนื้อหาแล้วก็สองอยู่ในข้อบังคับของการประชุมมากกว่าค่ะ
ท่านค่ะขอเรื่องโพลอีกนิดนึงค่ะ นับตั้งแต่คุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยก้าวมาเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีดูเหมือนโพลนิยมของคุณอนุทินจะสูงขึ้นแล้วก็เบียดแซงคุณเท้งณัฐพงศ์อะค่ะตรงนี้การเป็นรัฐบาลนี่ถือว่าเป็นความได้เปรียบทางการเมืองปูทางไปสู่การเลือกตั้งไหมคะ
จริงๆจริงๆประเด็นเรื่องโพลเนี่ยนะคะเมื่อสักครู่ได้ตอบไปแล้วว่าหนึ่งเป็นทั้งพลังให้ท่านนายกได้ทำงานมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็สองเป็นแรงกดดันด้วยค่ะที่ทำให้ท่านนายกและคณะรัฐมนตรีทุกท่านเนี่ย จะต้องเร่งโชว์ฝีมือแล้วก็เร่งทำผลงานเพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้สมใจหวังกับตามที่โพลขึ้นมาในขณะนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แหมจังหวะกันเลขาเดินมาพอดีเลย
ทุกเรื่องแล้วนะ
โพลคะแนนสูงปรี๊ดเลยนะ50กว่าของสวนดุสิต
อันไหนคะสวนดุสิตโพล
นี่ไงสวนดุสิต ฝ่ายรัฐบาลมีแต่พรรคภูมิใจไทยนะ
โอ้ เจ๋ง
ขึ้นยาวเลย
แต่ชอบอะไรรู้ป่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ปิดก่อน
ลงไว้ก่อน
ลงไลฟ์ก่อน
โอเค
ชอบมาก